คำเตือน เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ทางช่องเป็นสื่อกลาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
ครับอ่าขอกราบสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สวัสดีแอดมินทุกๆ
สวัสดีค่ะ
ช่องนะคะให้กำลังใจแอดมินได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ดูคลิปจนจบนะคะ อย่าข้ามโฆษณาเนาะค่ะแล้วก็ก็เบิ่งคลิปให้จบเนาะที่ได้เป็นกำลังใจเนาะค่ะก็อย่าว่ามันยาวมันหยังเด้อพี่น้องเพราะว่าคันเปิดปุ๊บได้เลขปั๊บแอดมินก็เบิดค่าน้ำมันทันทีพี่น้องค่ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์มื้อนี้สิพาไป กำลังดังในช่องได้เด้เลขแล้วเขามาทุกงวดทุกงวดว่าหันแตกทั้งบนทั้งล่าง แม่18งวด
อืม
เพิ่นถือ FC ได้ถือ4แสนอีกผู้หนึงก็ถือหลายอยู่ เขาก็โอนให้เราใส่อยู่50,000บ่อีกผู้หนึง30,000ที่เพิ่นส่งสลิปมาให้เบิ่งเนาะก็หลายท่านอยู่ที่เพิ่นเลียตนแม่น่ะแม่ แม่เราบอกเราฝันแล้วเราก็บอก FC FC เพิ่นก็ถือก็โอนให้เราเพราะว่าเราเลี้ยงคนพิการแม่เลี้ยงแฟนแหม
ครับ
ป่วยติดเตียงเราบ่แม่นคนพิการเนาะใช่ไหมป่วยติดเตียงพ่อเราอยู่หลายแล้ว แม่ก็อายุหลายแล้วเท่ากับพ่อก็ป่วยเนาะ
ครับ
แม่เราก็เลยดูแลคนป่วยนะคะก็เป็นตาเหลียตนเราคือกันบ้านนี้ผู้เพิ่นหมานเพิ่นเหลียตนเพิ่นให้ค่ากับข้าวก็ให้ได้บุญสู่คนเด้อค่ะ เด้อว่าว่าบาดนี้เด้อเบิกทรัพย์สิซอเอาเดิสิซอเอาต่องวดนำแม่18งวด มาฟังนำกันในต่อสายกันเพิ่นใส่เบอร์ได้โทรมา
โอ้แสดงว่าท่านได้ตัวเลขแล้วเหรอครับเบิกทรัพย์
เอ้านี่ล่ะเพิ่นโทรมาหันอย่าปากแห้งมันสิอั้นเนาะว่านะเดี๋ยวโทรกลับก่อน
โอ้เดี๋ยวอั้น
อืมอืมมาฟังนำกัน
ได้ยินอยู่
ได้ยินบ่แต่ว่าเราสิบ่เว้าความฝันเด้
อ่า
แม่หวัดดีจ้า
โอ้ ค่ะได้ยินอยู่ลูก
เอ้ยเป็นจั่งใด
รับสายไม่เลย
ถูก 400,000เลยบ่
ค่ะ
FC
แม่อัน อันที่แรกแม่โทรไปแม่นึกว่าแม่นเบอร์ผู้ใดสิได้เลยบ่ได้เบิ่ง
โอ้เบอร์เบิกทรัพย์
อันบ่แม่นว่าโทรไปกวนเด้
จ้า
แม่ว่าสิโทรไปอั่นถามเขามันลงท้ายคือกันถามน้องว่าเขาสิไปอั่นธุระมื้อใดซั่นดอกก็เลยไปถือเบอร์ลูก
โอ้ ก็เลยสิได้ต่องวดเนาะ
พอดีเลย
โอ้ย โอ้ยมันสิเป็นตะตัวบ่ล่ะฮึมันคือมาตัวเก่าคักแน่แท้
อืม คือมันเป็นความฝันเนาะแม่ แต่ว่าแม่สิบ่เว้ามันแม่นแม่นบ่คันเราบ่เว้า
เอาอันเว้าก็ได้อยู่แต่ว่ามันบ่แม่นบ่ได้เว้ายาวหั้นนะ
ติ โอ้
หมาย
เอามันเป็นจั่งใด
ก็เว้าแต่ว่า มันอั่น มันมีผู้ชายมาเขียนให้ล่ะเห็นแต่มือบ่รู้จักว่าเป็นไผดอก แต่ว่าเสียงผู้ชายผู้เขียนให้เขียนก็มาเขียน606คักๆแน่ๆเนาะ
อ้าวมันออกไปหมู่บ้านนี่แม่
เขียน แต่นั่นแล้วล่ะ แม่ก็บ่เคยฝันได้เป็นตัวโดนแล้วมันได้แต่
เอา
อืม
ปัญหาบัดนี้มาฝันได้เป็นตัวแม่เลยสิเว้าให้ฟังซื่อๆนี่ล่ะ
จ้ากับพิจารณาไว้ก่อนเนาะ
มันมาได้เป็นตัวเออก็มันมาได้เป็นตัวก็เลยเว้าให้ฟังเพราะว่า ว่าฝันเขามาเขียนให้เป็นตัวนี่ก็เว้าได้อยู่แต่ว่าปัญหาน่ะจั่งค่อยบ่อยากเว้า
อืม
โอ
อ
ก็เลยืก็
้
ม
เลยว่าบัดนี้มาเขียนให้เป็นตัวแล้วพอแต่เขียนได้แล้วแม่ก็เบิ่งเลขแล้วมันเป็น606เบิ่งอยู่แม่เลยว่าเอ้ามันเป็นเลขตัวเก่าตัวนี่ว่าซั่นในฝันก็เลยสะเดิดขึ้นซั้นเดะเท่านี้ล่ะลูก
อืมจ้า
ก็เลยรู้เมียขึ้นเอ้าก็เลยมาคิดอ้าวเลขจั่งใดจั่งค่อยสิมาออกตัวเก่าติดกันจั่งซี้ก็เลยคิดซั้นดอก
มันก็บ่แน่เนาะอันแนวเพิ่นหมุนอยู่ในหมากวงกลมพู้นเนาะ
แม่นอยู่แต่ว่าแม่นั่นแม่ว่าลัทธิแม่นั่นคันฝันเป็นโตมันจะบ่ค่อยเข้าพอปานใดนั่นนะ
อืม บ่ก็
ความคิดแม่
ก็เพื่อบ่เป็นการข้ามเนาะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราบ่เว้านี่คันมันออกอีกสิว่าแม่บ่ได้บอกเด้แม่นบ่
ก็สิ ก็สิว่าอั่นโอ๊ยเลขแม่บ่เข้าว่าติ
แม่นเราก็ต้อง
ว่าเลขแม่บ่เข้าอีก
เออเอาตามเพิ่นบอก
เอาจั่งซี้ก็ปล่อยไปก็เบิกทรัพย์ก็ปล่อยไป606 909ก็ได้
จ้าจั่งค่อย อั่นฟังไปเรื่อยๆเนาะแม่เนาะ
เนี่ยแม่ฟังไปเรื่อยๆมันก็ฮอก็ออกมื้อวานนี่หนึ่งเนาะ
จ้า อันนี้คือต่องวดเลยฝันเมื่อคืนเนาะจ้าล่าสุด
ก็ จ้าอันคืนแรกน่ะบ่ได้ฝันดอกเพราะว่านั่งสมาธิบ่ได้นอนเลยบ่ได้ฝัน
จ้า
สิมานอนมื้อคืนนี่คราวหนึ่งบ่ก็นั่งคือกันล่ะยังมานอนคราวหนึ่ง
บ่แน่เดะเมื่อคืนนี่เป็นอันบุญประดับดิน
แม่นเป็นวันมันเป็นคืนวันพระเนาะ
จ้า
มันก็บ่แน่
บาด
อาจคันมันเป็นก็เป็นสามตัวคือเพิ่นมาเขียนให้อีหลีคือเทพดาเพิ่นมาเขียนให้อีหลีน่ะก็สิเป็นอย่างบุญอยู่ล่ะก็สิได้มีอันได้เงินใส่กองกฐินอยู่ดอก
อื
กฐิน
ม
กองกฐินอันพู้นล่ะเดี๋ยวโดนอยู่นั่นล่ะ
เขาจักงวดแล้วแม่นี่
ว่า อันตั้งแต่เขาติดๆกันนี่ห้างวดนี้ว่าแต่ติดคักๆนี่
ห้างวดติดเนาะถือว่าติด ที่เหลือนี่ออกตลอด แต่ว่าหั้นบ่ติดกัน
บ่ติดพลาดอยู่งวดเดียว
โอ้เบิดปีเดะนี่
อันคันไล่เบิดๆก็เข้ามาแล้วล่ะ10 งวดแล้วล่ะเนาะ
อืม สิบงวด
โอ
โอ้้
ถ้า
แต่ว่ามันบ่ได้ติดกัน
ถ้าเรา แต่ว่าแต่ว่าคันไล่งวดที่บ่เข้ามันพลาดอยู่งวดหนึ่งมันก็สิเป็น11ถ้าแม่นมันเข้านะ
จ้า
บัดนี้เราหักตัวนั้นออกมันสิเลยเหลืออยู่10งวดจั่งซี้แหมลูก
จ้าจ้า
10งวดนี่บ่พลาดจักงวดเลย
โอ
ทั้ง้บนทั้งล่างอีกต่างหาก
ค่ะบ่แน่เดะ แต่ว่าก็ต่องวดไปก่อนเนาะ
จ้าแต่ว่าแต่ว่าคันสมมุติว่า
ค่ะ
มันแม่นค่ะมันแม่นตัวนี้อีหลี
เออ
อันจนว่าฮอดมื้อออกแม่จะบ่ฝันอีก
กับเราต้องเราต้องฟังไปเรื่อย
แม่จะบ่ฝันอีกเลย จ้า แต่ว่าถ้ามันฝันอีกก็แสดงว่า แต่ว่าก็เปลี่ยนบ่ได้เด้ตัวเก่าเห็นบ่ว่างั้น
ๆจ้า
เปลี่ยนบ่ได้เลย
จ้า
อันแม่ได้094 409อีหยังซี้แม่นบ่
แม่น
อันนี้แม่มาถิ่มบ่ได้เด้เด้ตัวเก่าเพราะว่าเพิ่นมักมาให้ต่องวดปัญหานะ
โอ้ย มันก็ออกเทิงบนเทิงล่างเนาะ94แล้วก็บนก็ 06เนาะ
มันก็ออก เออ มันก็ออก เอาที่แรกแม่ก็ก็ตีเป็น06นำเด้บัดนี้แม่เลยมาคิด
อืม
เอ๊ะอัน มันคือเป็นจั่งซี้มันในความฝันน่ะมันเฮ็ดให้แม่ลังเลนะว่า
จ้า
ว่าแม่มานั่งคิดคันทบทวนปัญหาที่ฝันน่ะเอ๊ะอันใจใจเจ้าของนี่ก็อยากตีเป็น06แม่นบ่เบิกทรัพย์ว่า
จ้าจ้า
ว่าที่นี่ก็94ก็มัก40ก็มักจั่งซี้นะ09ก็มักจั่งซี้นะซุมเนี่ยบัดนี้ก็เลยว่าเอ๊ะ06กับ05เอาไว้ก่อนบ่คันว่าเดะศูนย์สิมาบ่น้อก็บ่แน่ใจแม่นบ่
จ้า จ้า
บัดนี้พอพอสายตรงโทรมาบ่แน่ใจว่าศูนย์สิมาหรือบ่มาปล่อยไปอั่น
อื
9449 4224 4664 สามคู่เอียดเลียดเบิดซุเจ้าเลยบัดบ่เอาศูนย์ให้เขาเลยบัด
ม อืม ค่ะ อืมก็เลย
เขาเบิดเต็มๆเลย4994น่ะ
ถิ้มบ่ได้ก็ยังว่า
บัดนี้ผู้อยู่เมืองนอก
หกหก
โทรมาแม่ว่าซั่นสายๆ
อืม
อันแม่เน้นตัวใดแม่ที่แม่บอกมานี่ เอาแม่ก็แม่ก็เน้น644 694 49มีเท่าใดซื้อให้เบิดเลยลูกวางซี่ล่ะเบิกทรัพย์
อืม อืม จ้า
อืม
บอกเขาน่ะ อันแต่ว่าอั่นบอกก็บอกซื่อๆเด้ก็ก็เป็นก็เป็นคิดอยู่บ่น้อบ่น้ออะนะในใจน่ะ
จ้า
แต่ว่าบัดเขาเขาก็ไปฟังความแม่เนาะเขาก็เลยไปทุ่มได้ยินว่าซื้อเบิด80,000พะนะ
ถือจักบาท
แกได้400,000จ้า
โอ้ เขาก็ลงทุนหลายเนาะ
เขาลงทุนหลายเขามีทุนแล้วบ่ลงหลายจั่งใดหางวดซ้อนบ่พลาดจักเที่ย
ป๊าด สุดยอด
หางวดได้แต่นำแม่ผู้เดียวเนี่ยไปซื้อนำไผก็บ่ถือเขาว่า
เออ ดวงเข้ากัน
จนว่าเว้าว่าจั่งซี้ล่ะจนว่าเว้าว่าแม่หนูจะเอาเลขนำแม่จนฮอดมื้อแม่ตายพู้นล่ะพะนะเขาว่าให้แม่
โอ้
เอาคักแท้อืม ดีใจนำเด้อผู้ถือก็ได้ดวงเข้ากันเนาะแม่เนาะ
จ้ามันดวงสัมพันธ์กันเทิงเทิงอะแม่ก็ฝันดีเด้
จ้า
แม่ก็ฝันดีแล้วคนก็ฝันเกี่ยว
จ้า
ว่ามีมีผู้ชายมาตายศพขึ้นอืดอยู่ห้องพระแม่นอนนอนใครอึงอยู่ว่าซั่น
อืม มันก็มีศูนย์ปานนั่นล่ะ
เออมันก็มีทั้งศูนย์ทั้งหกแล้วผู้ชายหก
อืม
ตายแต่ศูนย์แม่ก็ตีอยู่เด้แม่เพิ่นว่ามันคือสิตีไปหลายตัวแต่มันสิโชคบ่ก็ใหญ่บ่ก็สิว่าตีซื้อเขาฝันเกี่ยว
จ้า จ้า จ้า
บัดนี้คนที่ฝันเกี่ยวแม่ถือเลขนำแม่เบิดแม่ผู้ละหมื่นสองหมื่นแซวตาอยู่อยู่บ้านเฮานี่
โอ้ ดีใจนำเด้อแม่เอาต่องวดไว้แล้วสิฟังแม่ไปเรื่อยๆเนาะจ้า
เออก็ฟังไป แต่ว่าอัน
ค่ะ ที่แรกว่าสิบ่ทันบอกก็โทรผิดมาพอดี
อันเจ้าได้
ได้บอกเลย
ค่ะ
เอาก็สิบ่ทันบอกแล้วล่ะว่าว่าสิโทรหาน้องสาวว่าเขาสิพาไปธุระบ่มื้อนี้สิไปมื้อใดอันมันเบอร์ลงใต้คือกันมันกดไปมันเอาแอด
อืม
สงสัยเพื่อนให้บอกครับแม่
มินเบิกทรัพย์ ตามแม่น
สงสัยมันบอกให้ฟ้าวปล่อย
โอ้สิฟ้าวป่วยก็นี่ล่ะเอาอ้ายโทรบอกง่ายดอก
เนาะค่ะสิได้ปล่อยเนาะเอา จ้าขอบคุณแม่หลายๆเด้อลูกสิโทรไปหาใหม่
จ้า
ครับขอบคุณคุณแม่ครับ
จ้า มาบ่
เอาบาดนี้เกียบบ่ได้เลขเนาะ
ครับ อืมแค่โทรมาโดยบังเอิญเลยเบิกทรัพย์
ใช่ตัวอืมโทรมาโดยบังเอิญเอาบาดนี้
ครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ
บาดนี้ เบิ่งใกล้ๆเอาบาดนี้
นี่ก็เป็นเลขความฝันนะคะ ของแม่18งวดเนาะค่ะ งวดนี้ก็แม่ปล่อยมาแล้วเนาะค่ะให้มาแล้วให้ก่อนหมู่นะคะหกศูนย์หกเก้าศูนย์เก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ค่ะมักกะจังตามเนาะค่ะบ่มักกะผ่านเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็ขอให้พี่น้อง FC รวยๆทุกคนนะคะ